ครับเด้อ
ฝั่งนู้นไม่ร้องเพราะว่ามีแค่สองคน
เออ
เอาไม่เป็นไรเราไม่ได้
เอา
เราเราซื้อหนึ่งเก้า
เห็นบ่
เราซื้อหนึ่งเก้าไม่ได้
สุดๆเลยนะครับ
เจ้าคือบ่ห้อง
เออ
ไม่เป็นไรไม่ได้เราไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้ได้ครับขอให้ขอให้
มิดจีรีอยู่
FC ได้โอ้ยตรงมา
จะคือต้อง
โอ้โหมาตัวเจาะด้วยครับ
เออ
แม่นบ่อาจารย์
จะได้กลับบ้าน
แล้วผมบอกว่าอะไรล่างเก้าหนึ่งใช่ไหม
โอ
เออ
้ย
บนหนึ่งเก้าสามเด้อปูเด้อ
เออ
ไปตีลังกาเลย
เนื้อข่อยเศร้าแล้วเออมาแล้วเศรษฐีใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งพี่เพชรมาแล้ว
เออ
บรรยากาศครับบรรยากาศ
นี่
โอ
เออเออเออ้
ยนี่นี่นี
เออ เออ่
เอา
วันนี้เป็นวันของเรา
วันนี้เป็นวันของเราจริงๆนะครับเด้อ
ครับ วันนี้เป็นวันของอาจารย์น็อตตี้แล้วนะครับกู้ศักดิ์ศรีคืนแล้ว
เป็นวันของเราแล้ว เต็มที่เต็มที่ครับวันนี้ โอ้ย
นี่
อะไรนะอาจารย์บอกว่าจะทำให้ทุกคนดู
นี่ เออ
แม่น
ใครจะอั้นก็อั้นไป
ผู้ใดด่าข่อยข่อยจะเห็นให้เห็น
รางวัล
เออ
นี่ล่ะย้ำกูเขานั่นมาด่ากูแน่
อ่า
เออเออ
บัดนี้
ของขวัญปีใหม่นะครับ
เว้ย
มาแล้วนะครับงวดที่สอง
เนี่ย
ว่างวดไหนเขา
มาแล้วนะครับ
เราก็โหมธรรมดาครับผมเออสวัสดีครับ
เออ
FC เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์
มาแล้วนะครับเด้อ
เออ
ล่างอะไรล่างออกอะไร
เก้า
เก้าหนึ่งเอ้
เอ้โอ
ยเอ้
ย
อ
ได้เฮจริง ๆ แล้วครับ ได้เฮแล้ว
เออ
ผู้ใดด่าข่อยเด้อมาเบิ่งเด้อบัดนี้
นี่แหละของขวัญปีใหม่จริง
ไม่
ๆเลย
เก้าหนึ่งของขวัญปีใหม่
ไม่
ของขวัญปีใหม่จริง
ได้ยินเสียงคนโคราชเนี่ยว่าเก้า
ๆ
ลอตเตอรี่
เก้าเก้าอ่ะเก้าจริงๆ
ครับเฮ้ย
เสียงแหบ
เอามา
ภาษาโคราช
โอ้ยเสียง
หันกล้อง
ออกเลยเก้าเก้าเก้า
เหียบ
เสียตังเสียงแหบกัน
เลยน้อยงานอีกเก้าหนึ่งโอ้ยเฮเลยครับ
ได้แชร์ก่อน
โอ
ของขวัญ้ปีใหม่จากอาจารย์นอตตี้จริง
ย
ๆ นะครับ
เอา เก้าเก้าหนึ่งกุ้งเน่า
กุ้งเนาเก้าหนึ่งกุ้งเนาเก้าหนึ่งกุ้งเนาเก้าหนึ่งเฮ้
เก้าเน่าเก้ากุ้งเน่า โอ้ยนะครับเนาะ
สุดยอดครับอาจารย์ครับ นี่สุดยอดครับนั่นนี่
โอ้ยเนาะ อย่างน้อยๆเราก็ถูกสองใบก็
กุ้งเนาเก้าหนึ่ง
ผมบอกบักบอลพ่อมานี่
อ้าว
เนี่ย
ลงนะ ผมบอกจานบอลว่าไง
มาดู
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
เนี่ย ตอนห้าทุ่มเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอันไหนครับมาแท้ห้าห้าห้านี่ ตอนห้าทุ่มครับห้าทุ่มบอกอาจารย์บอล
อ้าว
เออเนี่ย
ลูกน้อง ลูกศิษย์
นั่น
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าห้าทุ่มมันเลยถามว่าอันไหนบางห้านี่ก็บ่หูหยังก็เลย
แน่
เออ
ว่า มาแท้ห้าห้าห้าผมบ่ได้ซื้อน้ำเลยเลยบอกว่า
มาแท้
เออ
มึงอย่าซื้อเพราะมึงขัดดวงกู
เอ
เอ
ซะดอก
อเอาด่าด่าด่าเพื่อนกันนะครับเพื่อนกัน
อ
เฮ้ย
เพื่อนกันเฉยๆ
งวดนี้งวดนี้คุยยังไงก็ได้
เออ
เฮ้ย
เอ้เอา
ให้ด่ามึงด่าเลยแบบนี้
เอา
เปิด
เอ้า
เอาเอาเอาโอ้
เปิดตำหนักรอลูกศิษย์มาเลยคันนี้
เต็มเต็มเลย
มามามา
เออ
รางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับ
เออมาเลย
อาวุธครบมือแบบนี้เฮ้า
เอา
ครับ
มือ
จะได้ทำดาบให้คุย
มาแล้วรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
คุยได้ครับคุยได้
มาแล้วรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับ
เสียงว่ามีเลยน้องห้องซอย
เอาหนึ่งเขากับ
ไป
อ่ะ
ไปเลยตรงนั้น
ออกแข่งกับซ้างเขาได้ล้ำแล้ว
บอยถึงนี่นะถือ
อันลูกศิษย์เขาแม่นางอยู่หันเขาได้ว่าเก้าเห็นไหม
ครับ
แต่เขาบอกหัวเก้าหยังเขาก็เลยเสย
เก้าดัง เออ เสียงภาษาโคราชออกเลยเก้าเก้าอ่ะเอา
เออ เออ
เก้ามาแล้ววะเก้ามาแล้ววะอืม
เออ
อันบอกปัวหยังก็มา เมื่อคืนมาติเป่าแค้นเลยวันฟังเลยเนี่ยโอ้มาบอกหยังไว้เนี่ยวะ
โอ้
โอ้ย
เออ
เออ
เป่าแค้น
สองคนนี่ โอ้ย เดี๋ยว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 ถามก่อน
แค้นได้เหมือนมือนี่ ตีลังกา บอกว่าที่ตีลังกาบนออกหนึ่งเก้าสามตีลังกาเลยเอา
เจ๊ เจ๊รัตเราซื้อไหมหนึ่งเก้านี่หรือว่าซื้อแต่เก้าหนึ่งหรือว่าซื้อหนึ่งเก้า
ผมซื้อเก้าหนึ่งมันออกเก้าหนึ่งเนี่ยนะ
หนึ่งเก้า
สื่อตัวไหนก็ถือคือเก่า
อันเนี้ย.